สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น รุ่นจำปีมีโชคนะครับผม ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ชื่อรุ่นก็มีความหมายดีมากๆนะครับผมสำหรับเนื้อที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับเนื้อนี้นะครับจะเป็นเนื้อนวโลหะเต็มสูตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับนวะรุ่นนี้นะครับจะเป็นนวะโลหะแก่ทองคำด้วยนะครับผม นี่นะครับซีลเดิมนะครับซีลเดิมกล่องเดิมจากวัดนะครับผมซีลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับซีลหนาซีลบางจะอยู่ด้านบนนะครับซีลหนาอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับมีโลโก้วัดแบบนี้นะครับ นี่เลยวัดจุฬามณีนะครับผม แล้วก็เราจะมาแกะลุ้นกันนะครับผมว่าด้านในเหรียญจะมีความสวยงามอย่างไรนะครับก็ลุ้นเลขไปด้วยนะครับผมสำหรับนวะนะครับจัดสร้าง 1,499 เหรียญเท่านั้นนะครับจัดสร้างน้อยกว่านะครับผมน้อยกว่าบางเนื้อนะครับบางเนื้อสร้าง 1999 นะครับ นี่นะครับแกะมาด้านหลังก็กล่องก็จะมีโลโก้วัดอยู่นะครับโลโก้วัดจุฬามณีนะครับผม ด้านในนะครับนวะกำมะหยี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลแบบนี้เลยคล้ายๆกับสีเหรียญนะครับผม แต่ด้านในจะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับกำมะหยี่ฟองน้ำนะครับผม นี่เลยนะครับ อันนี้นวะโลหะนะครับแก่ทองคำนะครับผมเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแก่ทองคำเหรียญก็จะมีสีทองทองนะครับ เหรียญนี้ก็ซีลแตกอีกแล้วนะครับผมนี่นะครับ เราจะมาชมความสวยงามกัน ที่ตัวเหรียญนะครับใกล้ๆเลยนะครับจะแกะมาให้ชมกันนะครับผม นวโลหะเต็มสูตรนะครับเป็น อีกเนื้อหนึ่งนะครับผมที่มีความ เข้มขังนะครับเข้มขังอยู่ในตัวอยู่แล้วสำหรับในตัวพุทธคุณนะครับผม นี่นะครับเป็นนวะผิวกระจกนะครับผมผิวกระจกแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับผมเป็นการผสมโลหะทั้งหมด9ชนิดด้วยกันนะครับผมโลหะที่1นะครับก็จะเป็นชิน1บาทนะครับผม2ก็จะเป็นเจ้าน้ำเงิน2บาทนะครับผม3ก็คือเป็นเหล็กละลายตัว3บาทนะครับผมแล้วก็4จะเป็นบริสุทธิ์4บาทหรือว่าทองแดงบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ5ก็จะเป็นประหลอด5บาทนะครับผม6ก็เป็นสังกะสี6บาทนะครับทองแดงนะครับทองแดง7บาทเงิน8บาททองคำบริสุทธิ์นะครับ9บาทรวมกันทั้งหมด45บาทนะครับหล่อหลอมรวมกันนะครับผมก็จะกลายเป็นนวโลหะนะครับผมนวโลหะเต็มสูตรนั่นเองนะครับ นี่นะครับผิวจริงนะครับผิวจริงก็จะเป็นผิวเรียบๆตึงๆแบบนี้นะครับเป็นผิวกระจกนะครับเป็นผิวกระจกเลยนะครับนี่นะครับส่องสะท้อนแสงนะครับก็จะมีความแวววาววิบวับวิบวับแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่นะครับจะออกสีทองทอง นะครับสีทองทองแบบนี้เลยนะครับ เหรียญจริงจะออกสีทองทองนะครับสีทองทองกว่าในคลิปนิดนึงนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับสีทองทอง ออกน้ำตาลสีทองทองนะครับผม สำหรับการต่อโค้ดเหลงนะครับการต่อโค้ดเหลงของนวโลหะเต็มสูตรนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมใต้ชายแคงด้านขวามือของเราตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับดูผิวนะครับเรียบนะครับเรียบเนียนตึงมากนะครับผม นี่นะครับอักขระยันต์นะครับทุสนิมะนะครับผมหัวใจปัทมังนะครับผมใช้ในทางอยู่ยงนะครับดีนักแลนะครับผม นี่นะครับใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเข้มขลังนะครับเข้มขลังดุดันนะครับผมนี่นะครับ จมูกโตๆนะครับเป็นองค์ปู่พระพักแก่นะครับผมหรือว่าหน้าแก่นั่นเองนะครับก็ เปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมที่จะมีความเมตตานะครับมีความเมตตาต่อลูกหลานนั่นเองนะครับนี่นะครับ หูเหรียญนะครับหูเหรียญตันนะครับผม ลวดลายกระหนกตรงนี้นะครับผมนี่ครับ แล้วก็สันเหรียญนะครับขอบเหรียญนะครับจะมีรอย วนๆๆๆนะครับก็คือเป็นดอก CNC นะครับในการกัดเหรียญขึ้นมานะครับกัดบล็อกนะครับผม เราก็จะทำให้มีรอยอยู่ตรงขอบนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นรอยวนๆนะครับเป็นรอยวนๆขดหมอยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผมนวโลหะเต็มสูตรนะครับนี่นะครับสีทองทองนะครับแก่ทองคำนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญนะครับโอ้โหด้านหลังเหรียญก็จะมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับนวโลหะเต็มสูตรนะครับผม ชื่อเหรียญนะครับชื่อเหรียญนะครับลาภผลพูนทวีนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ มีโชคโภคทรัพย์นะครับผม อักขระทุกตัวนะครับชัดเจนหมดเลยนะครับผมนี่นะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณนะครับยันดอก นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยันเพชรกลับนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับตรงกลางนะครับมหายันสูรสมงคลนะครับยันมงคลอันสูงสุดนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นรอยเงาๆนะครับเป็นรอยเงาๆของอักขระยันนะครับผม นี่นะครับ น่าจะเป็นตอนปั๊มนะครับตอนปั๊มนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ run number หมายเลขของเหรียญนะครับหรือว่าตอก number code นั่นเองนะครับ เนื้อนวโลหะเต็มสูตรนะครับผมจะเป็นการตอกเลขนะครับไม่ได้เป็นการยิงเลเซอร์นะครับผมเป็นการตอกเลขโค้ดนะครับผมนี่นะครับถือว่า อันนี้จะเลขจะอยู่ไปปลายนิดนึงนะครับสร้าง 1,459 อันนี้ 1,400 เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน โอ้โหใกล้เคียงมากๆใกล้เคียงเกือบจะสุดท้ายแล้ว 1445 โอ้เลขสวยด้วยนะครับผม เกือบท้ายๆเลยนะครับผมโอ้ถ้าได้เลขสุดท้ายก็ถือว่าเป็น เลขที่สุดยอดมากๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็เลขสวยนะครับเลขสวย1454นะครับสวยมากๆนี่นะครับ ตรงด้านล่างนะครับผม ก็จะมีสีดำๆนะครับผมที่เป็นการซ้อนนะครับของตัวหนังสือนะครับผม สำหรับเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับ น่าจะเป็นตอนปั๊มนะครับตอนปั๊มนะครับ ที่ระลึกนะครับผมสร้างศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับผม วัดเทพประสิทธิ์คณาวาสนะครับจังหวัดสมุทรสงครามพ.ศ. 2563นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับผมนี่เลยนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นจำปีมีโชคโภคทรัพย์นะครับผม เขาบอกว่าเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับผมจริงๆนะครับแค่เป็นการผสมโลหะ9ชนิดเข้าด้วยกันเนี่ย เขาว่าเหรียญนั้นมีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผม ถึงแม้จะไม่ได้มีการพุทธาภิเษกนะครับผมแต่ถ้าด้วยมีพิธีพุทธาภิเษกเข้าไปด้วยก็จะทำให้เหรียญนั้น ซึมซับพุทธคุณได้ดีมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้น นวะโลหะเต็มสูตรเนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับผม แล้วการตัดขอบนะครับการตัดขอบของรุ่นนี้นะครับผม สังเกตการตัดขอบก็ตัดขอบขาดนะครับชัดเจนนะครับผมนี่นะครับ มีรอยนะครับมีรอยการดึงขาดเนี่ยนะครับนิดเล็กน้อยนะครับประมาณ 10% ของความหนาขอบนะครับนี่นะครับ 10% ตรงด้านล่างนะครับด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ตัดทีเดียวขาดนะครับผมตัดทีเดียวขาดเลยนะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รอยตัดมันจะเนียนนะครับเนียนแล้วก็สวยมากๆนะครับผม ในอนาคตนะครับเราไม่อาจทราบได้นะครับว่าจะมีเหรียญเก๊เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็เกิดขึ้นอยู่กับอนาคตนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปรียบเทียบอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าเหรียญเก๊นะครับไม่ได้มีการตัดขอบเหมือนกับเหรียญปกตินะครับผม เหรียญก็จะไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยตึงนะครับผม นี่นะครับขอบเหรียญตัดออกมาแล้วก็ เบอร์ก็แทบจะไม่มีนะครับผม นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับนี่ครับเห็นเป็นคมๆนะครับผมนี่นะครับ เป็นคมๆนะครับ นี่นะครับ นวะโลหะเต็มสูตรนะครับผมแก่ทองคำนะครับผมสำหรับรุ่นจำปีมีโชคโภคทรัพย์นะครับผิวกระจกเลยนะครับผม ผิวกระจกสวยงามนะครับ สีทองทองนะครับผมเหรียญจริงจะเป็นสีทองทองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาความสวยงามนะครับสำหรับรุ่นจำปีมีโชคโภคทรัพย์นะครับเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับผม มาให้ทุกท่านได้ ชมความสวยงามกันแล้วนะครับผมก็ท่านใดที่ชอบนวโลหะเต็มสูตรนะครับ ก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมราคาตอนนี้ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมมีโชคนะครับโภคทรัพย์กันทุกๆท่าน ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ ในหน้าที่การงานและในทุกๆเรื่องนะครับผมขอให้มั่งคั่งร่ำรวยทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ